สวัสดีครับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับขายที่ดินออนไลน์ by เอก ดุลวิทย์นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลท่าตะคร้ออำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมจะพามาดูบ้านพร้อมที่ดินติดแม่น้ำแม่กลองนะครับแปลงนี้นะในเนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงานยี่สิบสามตารางวาเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับขายอยู่ที่สี่ล้านสามแสนจากเดิมเนี่ยแปลงนี้ผมเคยรีวิวแล้วนะครับเนี่ยแปลงนี้นะเนี่ยนะครับจากเดิมอ่ะสี่ล้านเจ็ดตอนนี้เขาลดราคาเหลือสี่ล้านสามแสนนะครับก่อนอื่นผมบอกเส้นทางที่จะมากันนะครับเส้นนี้นะมาจากกาญจนบุรีมันจะผ่านอ่าโรงงานหรือว่าเขาเรียกบริษัท เอส ซี จี โรงงานกระดาษนะครับห่างจากกาญจนบุรีเนี่ยประมาณยี่สิบสามกิโลครับสายขวาเป็นหมู่บ้านทางนั้นเลยนะครับนี่เลยส่วนหน้าแปลงที่ดินเนี่ยก็จะเป็นไร่อ้อยนะครับแบบนี้เลยนี่นี่นี่เป็นอย่างนี้เลยนะครับไร่อ้อยทางนั้นเลยความเจริญมีนะที่เห็นแบบนี้นะครับส่วนเส้นนี้นะไปอำเภอท่ามะกาห่างจากอำเภอท่ามะกานะประมาณสักเจ็ด เจ็ดกิโลได้ครับห่างจากอำเภอท่าม่วงอ่ะอ่าประมาณสักเก้ากิโลส่วนข้างๆเนี่ยจะเป็นอ่ากศน การศึกษานอกโรงเรียนตำบลท่าตะคร้อนะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะครับบ้านเราเนี่ยมันจะเป็นกำแพงล้อมทั้งหมดแบบนี้เลยสี่ด้านเลยนะครับประตูเป็นประตูเลื่อนเป็นประตูเหล็กเลื่อนนะครับหน้ากว้างของที่ดินเนี่ยนะครับที่ติด ทางหลวงชนบทเนี่ยนะเป็นทางลาดยางเนี่ยนะสามสิบสี่เมตรซ้ายขวาเนี่ยนะครับยาวเข้าไปติดติดกับแม่น้ำนะครับเจ็ดสิบสี่ข้างหลังตัดอยู่ที่ยี่สิบห้านะครับไปเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูในบ้านว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม ส่วนทิศนะครับเราหันหน้าเข้าที่ดินเนี่ยมันเป็นทิศเหนือทิศใต้อยู่บนทางเนี่ยซ้ายมือเป็นทิศตะวันตกนะครับเข้ามาซ้ายมือเนี่ยอ่าก็จะเจอต้นไม้นะครับต้นไม้แบบนี้เจอต้นมะม่วงนะครับเขาให้ลูกให้ผลแล้วนะ เนี่ยครับ ลูกใหญ่ลูกเบ้อเร่อเลยนะครับ เนี่ยก็จะมีอยู่แถวหน้าบ้านของเขาเนี่ยนะแบบนี้มาอีกนิดหนึ่งก็จะเป็นซุ้มนั่งเล่นนะครับนี่ เป็นซุ้มฉาก แล้วก็นี่มีจัดสวนหน้าบ้านนิดหน่อยนะครับนี่กำแพงเขาก็จะสูงนะแบบนี้เลยหลังคาขวามือเนี่ยมันไม่ใช่ของเรานะเป็นกศน นะครับบ้านเขาก็อยู่ซ้ายมือนี่ หลังใหญ่นะนะครับ ที่จอดรถเขาอันเบลเลอร์เลยเนี่ยแบบนี้เลยครับเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมจะวาดกลับไปที่ทางสักนิดนึงเนี่ยครับผมเดินมาจากนู่นนี่ นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูบ้านเนี่ยครับทรงของบ้านจะประมาณนี้ นะครับบ้านเขาปูกระเบื้องหมดเลยนะเดี๋ยวผมจะพาเข้าเดินไปดูในบ้านเลยว่าเป็นยังไงก่อนจะลงแม่น้ำนะครับ นี่แบบนี้เลยครับ นี่ นี่ครับ นี่ที่จอดรถเขานี่เขาหันรถเข้าในบ้านเนี่ยได้สามล็อกเลยนะ เนี่ยครับ ตรงนี้เขาปูกระเบื้องหมดเลยนะ ทางลงแม่น้ำนู่นเห็นประตูไหมครับเดี๋ยวผมพาเดินออกนอกกำแพงไปถ้าออกนอกกำแพงไปเนี่ยเป็นเป็นที่อ่า ของกรมเจ้าท่าเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ตรงนี้เขาก็สร้างเป็นโรงจอดรถนะแต่ไม่ว่าไม่ได้จอดเดี๋ยวผมมาดูซ้ายมือให้ ซ้ายมือนี่ก็จะเป็นกำแพงนะครับ มีแอร์ด้วยเห็นไหมนู่นหลังบ้านไปเดี๋ยวผมพาเดินเข้าบ้านเลยนะครับ บ้านเขาก่อนจะเข้าเนี่ยเขาทำยกชั้นขึ้นมาเนี่ยแบบนี้เลยพอเข้าไปปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้ครับ ซ้ายมือเนี่ยจะเป็นห้องนอนห้องแรกเป็นประตูบานเลื่อน นะครับ นี่ห้องนอน สี่เมตรคูณสามเมตรนะครับอันนี้ห้องนี้มันอยู่คู่กันนี่ห้องที่สองเขาไว้ใช้นอนนะครับอันนี้ก็สี่เมตรคูณสี่เมตรมีห้องน้ำในตัวด้วยนะ นู่นนะครับห้องน้ำในตัว ก็แบบนี้นะครับข้างบนเป็นฝ้า นะครับนี่ แบบนี้เลยป่ะ พอผ่านประตูเลื่อนนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องครัว นี่นะครับห้องครัว นี่เขาปูกระเบื้องชนฝ้าเลยนะครับห้องน้ำมีตรงนี้ห้องหนึ่ง นะครับนี่ห้องน้ำเขา นี่ โอเคเลยนะครับปูกระเบื้องด้วยนะครับส่วนตรงนี้เป็นทางออก อ่าหลังบ้านนะครับพอออกมาหลังบ้านปุ๊บก็จะประมาณนี้ เมื่อกี้ผมยืนดูตรงโน้นนะครับเนี่ยข้างบ้านถ้าหันหน้าเข้าที่เนี่ยมันอยู่ซ้ายมือ ส่วนด้านขวามือก็ตรงนู้นนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ นี่มีห้องน้ำอีกนะ เดินออกมามีห้องน้ำห้องน้ำครู่ แบบนี้นะครับอันนี้ให้ดูห้องนี้ครับ นี่ห้องน้ำเขา ซ้ายมือส่วนอันนี้เป็นห้อง ห้องห้องส้วมนะครับแบบนี้อันนี้เป็นห้องเก็บของ นะครับห้องเก็บของ อันนี้ก็สามารถทำเป็นที่จอดรถได้นะ นี่ครับ ดูสิ กำแพงยาวจากนู้นเลย เลาะมันยันเนี่ยครับนี่นี่เขาก็ทำลวดหนามขึงไว้ข้างบนอีก อีกชั้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูตรงนี้ นี่ให้ดูตรงนี้ก่อน เนี่ยครับบ้านเขา ผมมาอยู่ด้านหลังแล้วนะเนี่ยครับ นี่ใหญ่มากเลย สี่ล้านสามแสนนี่สามารถมาพูดคุยกันได้นะ สนใจจริงก็เข้ามาคุยกับเจ๊เขานะครับ อ่ะ เราออกมา ด้านนอกแล้ว ด้านนอกที่ดินนะครับ ถ้าเราหันหน้าเข้าที่เนี่ยด้านขวามือนะครับอันนั้นกศนที่อยู่ตรงนั้นนะครับเลยกศนไปก็เป็นทางหลวงชนบทนะครับ นี่ด้านหลังของที่ดินนะครับเขาก็จะมีซุ้มตรงนี้ให้ตรงนี้ที่เห็นเนี่ยเป็นของกรมเจ้าท่านะ ส่วนตรงนู้นนะครับมันจะเป็นที่ slope ลงไปอย่างเงี้ย ไปดูแม่น้ำกันไป เดี๋ยวพาเดินลงไปดูแม่น้ำกันเลยครับ ครับ ผมลงมาติดชายแม่น้ำและเมื่อกี้ผมอยู่ข้างบนนู่นนั่นคือบ้านนะครับเนี่ยมันต่ำระดับเนี้ยครับพอน้ำขึ้นเนี่ยมันจะไปถึงประมาณกระดานนั่นนะครับนั่นนะ นะชั้นชั้นศาลานะครับ ตอนนี้เดือนเดือนที่น้ำเขาลดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูแม่น้ำนู่นสะพานข้ามไปกาญจนบุรีไปบริษัท เอส ซี จี นะครับข้ามแม่น้ำเลยอันนี้เป็นแม่น้ำแม่กลองครับเนี่ย เนี่ยครับอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเป็นของ เอส ซี จี ทั้งหมดเลย ที่เห็นเหมือนกันนะครับ นี่เลยนู่นก็บริษัทหนึ่งโรงงานใหญ่ นะครับเนี่ยแม่น้ำของแม่น้ำแม่กลอง เราอยู่ติดแม่น้ำแม่กลองแบบนี้ครับเนี่ย แบบนี้เลย นะครับ ข้างหลังกว้างประมาณยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้าเมตรนะครับนี่ ติดแม่น้ำเนี่ยสนใจก็ลองทักมาหาผมนะครับศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง เก้า สาม เก้าหรือ ไอ ดี ไลน์ผมก็ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง เก้า สาม เก้า สาม เก้าเช่นกันนะครับมาจาก ท่าม่วงครับนี่เส้นเนี้ยไปเนี่ยครับไปมาจากท่าม่วง เนี่ยครับประมาณเนี้ยโอเคผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ